ในช่วงเดือนตุลาคมที่ผ่านมากระทรวงการคลังของสหรัฐอเมริกาออกมาเปิดเผยว่า สามารถป้องกันการโจมตีทางไซเบอร์ด้วยวิธี DDoS ที่มีกลุ่มแฮกเกอร์ Killnet จากรัสเซียอยู่เบื้องหลัง โดยมีการโจมตีเว็บไซต์ต่างๆขององค์กรหลายแห่ง ไม่ว่าจะเป็นสนามบินและทางธนาคาร แต่การโจมตีในครั้งนั้นไม่สามารถที่จะสร้างความเสียหายใดๆให้กับองค์กรได้เลย นอกจากจะทำให้เว็บไซต์นั้นล่มเท่านั้น แต่ระบบการทำงานภายในยังสามารถทำงานได้ตามปกติ ทั้งนี้การโจมตีทางไซเบอร์ด้วยวิธี DDoS หรือ Distributed Denial of Service เป็นรูปแบบการโจมตีบนการจราจรทางเครือข่ายอินเทอร์เน็ตไปยังเว็บไซต์หรือเซิร์ฟเวอร์เป้าหมาย จนทำให้ไม่สามารถใช้งานได้ ส่วนทางด้านวอลลี่ อาเดเยโมที่ปรึกษาด้านความมั่นคงทางไซเบอร์ของรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลัง ก็ได้ออกมาให้ข้อมูลเพิ่มเติมว่าการโจมตีแบบ DDoS นั้นยังคงอยู่ในระดับต่ำและมุ่งหมายต่อโครงสร้างพื้นฐานของกระทรวงการคลัง แต่ระบบหน่วยงานของรัฐยังคงปลอดภัยดี